Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate.
ไปแล้ว ใครเข้าที่หนึ่งนะครับจะได้อันดับที่ห้า ใครเข้าที่สองได้อันดับที่หกนะครับ ใครเข้าที่สามได้อันดับที่เจ็ดและใครเข้าที่สี่ได้อันดับที่แปดนะครับ
มาฮะ น้องยาย่าน้องมีตังน้องโลมาน้องเคซี
มาแล้วครับ
ใครเข้าอันดับแรกนะอยู่ที่ห้านะฮะโยกมาครับโอ้โห เป็นเคซีนะฮะแล้วก็ใช้แท็กติกครับคือการปั๊มครับ นี่ฮะอุ้มจะได้ไม่เหนื่อยด้วยนะฮะ วันนั้นอันนี้คุณพ่อคุณแม่นะลองดูเทคนิคดีๆแบบนี้นะฮะใครที่ติดตามดูในไลฟ์สดนะฮะจากทาง Facebook Live ของทางสนามเจนสุขมงคลจิตนะฮะจะได้เห็นลีลาของน้องเคซีนะฮะ การปั๊มตัวโยกตัวและการไถมาครับและอันดับที่ห้าฮะ
อ่าชิงที่หนึ่งมารอเลยครับ ชิงหนึ่งถึงสี่มารอเลยครับ
เข้ามาแน่นอนแล้วนะครับ
ยูมิ ปุนเจไดทาโบครับ ทาโบ
โอ้ยนี่ฮะ
มาเลยครับ
ทำอย่างไรขาไม่แตะพื้นครับและแน่นอนครับ
ใจเย็นลูกเดียว
ออกเป็นน้องยาย่านะ
แม่
โอ้โห
ฮะ
นี่
น้องยาย่านะครับเข้ามาเป็นอันดับ
ยูมิเกตหนึ่งครับ ปุนเกตสอง